โอเคนะครับก็สวัสดีเมื่อทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คลิปนี้นะครับแอดก็มีแอปหาเงินฟรีนะครับเข้า True Money Wallet ครั้งละ 20 บาทนะครับเป็นแอปหาเงินมาใหม่นะครับเป็นการที่เรากดแตะหน้าจอนะครับเลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเพชรตรงนี้นะครับเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับจากที่เราเล่นเสร็จนะครับก็จะได้รับเพชรมาเนาะตัวนี้นะครับเราสามารถนำไปแลกได้นะครับ5,000 เพชรประมาณ 10 บาทเนาะ ก็การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากจะเล่นตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับก็จะมีคำว่าลิ้งค์ดาวน์โหลดแอปเนาะเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่กดเข้าไปเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะเรากดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับแอปนี้มีชื่อว่า speedman นะครับเราก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับหลังจากที่กดเปิดไปเสร็จนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่ทำการเลือกลงทะเบียนนะครับสามารถเลือกลงทะเบียนด้วย Google หรือว่า Facebook นะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยเนาะหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตัวรูปคนตัวนี้นะครับ30 ตัวนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่ทำการใส่ในส่วนรหัสเชิญก็สามารถเอารหัสที่อยู่ใต้คลิปเนี่ยไปใส่ได้ก็จะเป็น 18910084 นะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับการเล่นก็จะเป็นการแตะหน้าจอนะครับเลื่อนซ้ายขวาตามสีเลยนะครับประมาณนี้เนาะ แอปนี้นะครับก็มีมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับก็ยังสามารถเล่นได้ อยู่ปกติเนาะในสองการถอนเงินก็ยังถอนได้ปกตินะครับ การเล่นกันมาหลักๆ มีประมาณนี้นะครับ นี่ก็เล่นไปเรื่อยได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าตานี้จะ ได้เท่าไหร่นะครับใน2เพชรเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเล่นตาหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับใน2เหรียญเนาะ นี่ก็กดรัวๆนะครับ แล้วตัวนี้จะได้คูณมาเนาะเราสามารถดูโฆษณานะเพื่อเพิ่มใน2เพชรได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคูณ2คูณ3หรือแม้กระทั่งคูณ4นะครับ หรือว่าจะรับธรรมดาก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถมาเปิดกล่องได้นะซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีใน2เพชรแล้วก็เหรียญด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ตานี้ได้มาประมาณ700เพชรนะครับแล้วก็ธนบัตรเขียวเนาะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ มาเล่นได้นะครับเล่นเสร็จนะสังเกตดูนะครับตรงเพชรก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะ สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับหากครบ ในส่วนของ 10,000 เพชรนะ ก็จะประมาณ 20 บาทนะครับตอนนี้วิธีการสำหรับใครที่ยังไม่ทำการ แลกได้เนาะตัวนี้เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับให้ตรงเท้าตัวเนี้ยมุมขวาล่างเนี่ยมันเป็นแม็กก่อนนะครับหากมันเป็นแม็กแล้วนะครับเราสามารถนำเพชรที่เราได้จากการเล่นแต่ละรอบเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับประมาณนี้เนาะหลังจากที่เราแลกเปลี่ยนเสร็จนะครับมันก็จะอยู่ในตัวนี้นะเราสามารถมาทุบกระปุกออมสินนะครับแล้วก็รับเหรียญทั้งหมดได้นะแล้วก็ไปถอนได้เลยนะครับอย่างวันนี้แอดทำได้ประมาณ19 บาท 20 บาทนะครับก็ประมาณนี้เนาะส่วนธนบัตรเขียวตัวนี้นะครับก็สามารถถอนได้เช่นกันเนาะแต่ว่าจะต้องทำภารกิจเพิ่มเนาะเพราะว่าในสองการถอนเนี่ยมันจะมียอด 300 ยอด 600 หรือแม้กระทั่งยอดเยอะๆนะครับตัวนี้มันจะคูณ 2 ให้เราโดยอัตโนมัติเลยเนาะ แล้วเราก็มาทำการเร่งนะครับโดยการทำภารกิจรายวันหรือแม้กระทั่งการชวนเพื่อนนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ หากครบ 15 นะครับ เราสามารถกดถอนออกได้เนาะแต่ว่าหากทำไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะได้แค่เงินต้นฉบับเนาะซึ่งหรือบางทีนะใครที่ไม่ชวนเพื่อนเลยนะครับ ตัวนี้ การถอนนะอาจจะไม่สำเร็จนะเพราะว่าในสองตัวเนี้ยจะต้องชวนเพื่อนนะถ้าให้แอดสรุปให้ฟังนะครับก็ต้องชวนเพื่อนนะถึงจะสามารถถอนได้นั่นเองนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยได้นะการเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้เนาะเราไม่ดูโฆษณาก็ได้นะครับหรือจะดูก็ได้นะเพราะว่าการดูโฆษณาเนี่ยจะได้แต้มนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ นี่การเล่นงานหลักๆ มีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากจะหารายได้เสริมนะครับจากแอปนี้นะตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูได้นะครับใน2ลิงก์โหลดลิงก์สมัครเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ การเล่นก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เลื่อนหน้าจอซ้ายขวาตามสีเลยนะครับ นี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เจอบอสแล้วนะครับ ซึ่งหากเราเจอบอสเนี่ยตาต่อไปเนี่ยก็จะเป็นใน2เพชรล้วนแล้วเนาะ เราจะได้ใน2เพชรเยอะมากๆเลยนะครับใน2การเล่นเนาะ ประมาณ2-3รอบเนี่ยก็จะเจอแล้วนะครับเล่นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่า ตัวนี้นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ ของแอดอาจจะเป็นคูณไม่ค่อยเยอะนะเพราะว่าใครที่เริ่มใหม่เนี่ยมันก็จะได้คูณค่อนข้างจะน้อยเนาะเนี่ยสามารถดูโฆษณาเพื่อเพิ่มเพชรได้นะครับ หากไม่ดูก็รับแค่200ก็ได้นะ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเพชรล้วนเนาะอย่างที่แอดบอกเลยเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพชรล้วนเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมาประมาณเราเล่นประมาณ 2-3 ตา หรือ 4-5 ตานะครับมันก็จะมีครั้งหนึ่งเนาะ แต่จะมีทุกครั้งเลยนะครับในส่วนของการเล่นครบรอบเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่เพชรก็จะเรื่อยๆเลยเนาะแล้วหากเราดูโฆษณาไปอีกเนี่ย มันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็นำเพชรตัวนี้แหละนะครับนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ก็กดรัวๆได้เลยนะครับ คือ double click เนาะ ของแอดสูงสุดแค่คูณ2นะครับ ดูโฆษณาเพื่อเพิ่มเพชรได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคูณ2คูณ3คูณ4นะครับนี่จำนวนเพชรก็จะตามนี้เลยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,500 เนาะหากเราดูตรงคูณ4นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนการเล่นงานมาหลักๆเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับแอดก็มีประมาณ 6,500 เพชรนะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ 13 บาทนะนี่ประมาณนี้นะครับแลกได้ก็ 10,000 เพชรประมาณ 20 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนการอัปเดตล่าสุดยังเล่นได้ปกตินะครับในส่วนการทำเงินทำงานสำหรับใครที่อยากจะหารายได้เสริมนะตัวนี้ก็ลองพิจารณากันดูได้ในส่วนแอปนี้ก็ มีมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่อัปเดตล่าสุด วันนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะปกติเนาะสำหรับใครที่มีรหัสเชิญตัวเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับใครดูจนจบฝากเริ่มไปกดไลค์ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเริ่มไปกดแชร์ นะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาที่อัพคลิปก็จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ